ก็เหมือนแบบห้องน้ำกับห้องนอนผักอะมันติดกันแค่หนึ่งกำแพงอะน้องก็แบบว่าตีกำแพง <laughs> แล้วก็เรียก
ทุบกำแพง
เรียกเรียกใครนะเรียกพี่กับเรียกเป้ใช่ปะ
พี่ผักไม่ได้พี่ผักพี่เป้เราสลับกันไป
เออ
เลย
คือผักอะได้ยินนะแต่ผักอะคิดว่าแบบมาเจอแมลงสาบ
อืม
ก็เลยเออเดี๋ยวแมลงสาบมันก็บินหายไปเองแหละก็เลยแบบเออขี้เกียจลุกอะ Hello everyone. Hi there.
เป็นไรอ่ะคนนั้นอ่ะ
พี่ผักโอชิใครใน ซี จี เอ็ม คะ
เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
ไม่บอกค่ะ
เอ้า
เดี๋ยวน้องน้อยใจ ทำไมอะ
รู้อ่ะ
ถ้าเราบอกเป็นคนหนึ่งไปอะ
จะน้อยใจ
คนอื่นก็จะน้อยใจ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ในใจคนเดียวนะคะ
โอ้น้องคนนั้นก็ไม่รู้เลยสิ
ไม่ต้องรู้หรอก
เอ้าไม่ต้องรู้
ปุ๊บอยู่ไหน เออ
อยู่ที่ไหนสักที่ ที่ที่คุณก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ
เออ
ใช่ไหม
เออ ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าเวลานี้เป้น่าจะยัง
ยังคุณบอกว่าในห้องน้ำ
เล่าเรื่องเด็กติดห้องน้ำ คือผักอะนอนอยู่ แล้วแบมอะมันแบมตื่นเช้าพอแบมเรียนปะ ตื่นเช้าทำไมวะ
ไม่
แบบว่าแบมก็อยู่ในห้องน้ำใช่ปะ แล้วเหมือนน้องอะก็โทรมาหาผักแล้วผัก
อ๋อตื่นเช้าเพราะว่าจะถ่ายงาน
อ๋อ เออใช่
เออ
แล้วผักอะก็ปิดแบบว่าปิดเสียงไว้แบบเปิดเป็นพระจันทร์อะ เพราะว่านอนอยู่ก็จะตั้งเวลาไว้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
เออ ก็เลยแบบไม่มีเสียงเตือนใดๆทั้งสิ้นในมือถือและ
อืม
iPad น้องก็อยู่นั่นแหละ <laughs> ก็เหมือนแบบห้องน้ำกับห้องนอนผักอะมันติดกันแค่หนึ่งกำแพงอะน้องก็แบบว่าตีกำแพง <laughs> แล้วก็เรียก
ทุบกำแพง
เรียกเรียกใครนะเรียกพี่กับเรียกเป้ใช่ปะ
ผักไม่ได้พี่ผักพี่เป้เราสลับกันไป
เออ
เลย
คือผักอะได้ยินนะ แต่ผักอะคิดว่าแบบมาเจอแมลงสาบ
อืม
ก็เลยเออเดี๋ยวแมลงสาบมันก็บินหายไปเองแหละ ก็เลยแบบเออขี้เกียจลุกอะ เออแล้วก็งงอยู่ว่าทำไมแบบไม่เปิดประตูมา เพราะไม่ได้ล็อกห้อง
เพราะเขา เออเขาคิดว่าแบบตะโกนอยู่ข้างหน้าห้อง
ใช่
อืม
ก็เลยแบบอ้าวเออทำไมแบบไม่เปิดประตูวะ ก็เลยแบบเหมือนฟังดีๆอะ แบบติดอยู่ดีๆฮะ
แล้วพี่เป้อะพี่เป้บอกว่าพี่เป้ ผลักไปดูแบบนี้ผลักไปดู
เออ ผลักไปดูแบบนี้
ดูดิ
แล้วทำไมไปไม่ลุกอะ เออ ก็เลยลุกมา ก็ดู อ้าว แบมหาย แบมอยู่ไหนวะ
เอออยู่ในห้องน้
เออ หันไปที่ห้องน้ำ อ๋อ อยู่ในห้องน้ำ ตลกมาก
ำอยู่นานไหมนานมาก
แล้วก็หาเหรียญมาไขใช่ปะ หาเหรียญมาไขก็เลยแบบไขไม่ออก เพราะเหมือนประตูมันเอียงอะ มันก็เลยน้ำหนักไปกดทับตรงที่
ลอง
ล็อก
อืม
มันก็เลยทำให้มันหนักแล้วบิดไม่ออก ก็เลยต้อง
แล้วดันล็อกสองรอบ
หาอะไรมาแงะแงะข้างล่าง แบบที่พี่ช่างทำอ่ะ คือผักอะไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยทุกคน <laughs> ไม่งั้นน้องก็จะไม่ติดอยู่นานขนาดนี้นะคะ
ก็เลยอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในนาน โอเค ส่งสายชาร์จไปให้ และเสบียง <laughs> เล็กน้อยเท่าที่ใส่เข้าไปได้ เสียชื่อช่างผักนะเนี่ย เออเสียไปเถอะ
โอ้ยมันยากจริงคุณอะ
เออ มันไม่มีอะไรเลยทุกคน ผมมีแค่เหรียญนะครับ
เราขายจนนิ้วแดงไปหมดเลย หมูทอดแล้วกับแม่มาสอนทำ
รู้แนโนหรือยังรู้แล้ว
นะคนขอโทษถ้าเราไม่เราเป็นลูกที่
ที่ประตูตลก
เราก็เคยเป็นลูกที่มีฟอร์มแต่ก็มีหลายวิธีให้ขอโทษ
เบิกประตูใหม่แต่ก็ยังไม่ได้อยู่หอทุกคน
เราก็เคยแบบไถ
หอปิดทุกคน แต่อยู่ที่นี่ก็สนุกดีนะชอบ
ชอบตอนเราเรียนประตู
ไม่ได้อยู่สองคน อยู่กันเยอะแยะเลย อยู่บ้านที่ไหนไม่บอก บอกทำไมอ่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ตามมาหรอก <laughs> ห้องกี่ตารางเมตร โอ้ใหญ่มากทุกคน
ไม่แต่จะไป
กันบ้าน บายบาย ไปทำการบ้านแล้ว บายบาย เออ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 